สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mini TCDC คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า mini TC คืออะไรนะครับ mini TCDC เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานย่อยนะครับในระดับภูมิภาคของ TCDC หรือมีชื่อเต็มว่า Thailand Creative Design Center นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการออกแบบสร้างสรรค์นะครับในระดับประเทศ ซึ่งทั้งนี้นั้นทาง TCDC เองก็ได้มีนโยบายที่สำคัญนะครับในการกระจายโอกาสทางการเรียนรู้ทางด้านศิลปะการออกแบบแขนงต่างๆ มายังส่วนภูมิภาคนะครับ โดยการกระจายโอกาสทางการศึกษาเหล่านั้นนะครับก็ได้เริ่มเป็นแห่งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ทาง TCDC เนี่ยได้ไปตั้งศูนย์ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรกในภูมิภาคนะครับ หลังจากนั้นนะครับด้วยการเน้นปรัชญาในการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่นะครับจึงได้มีการเปิดโอกาสให้สถาบันอุดมศึกษาต่างๆนะครับในระดับคณะก็ดีวิทยาลัยก็ดีเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อเสนอนะครับในการเขียนนะครับคำร้องเพื่อที่จะขอการเป็นส่วนหนึ่งของการเป็น mini TCDC หรือศูนย์ย่อยในโอกาสทางการศึกษาในเรื่องของการออกแบบดังกล่าวนะครับสำหรับในส่วนของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นคณะที่มีความโชคดีอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราทุกคนทั้งคณะนั้นได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับในการเขียนข้อเสนอโครงการ แล้วก็นำหลักฐานเอกสารต่างๆ ตลอดจนภาพกิจกรรมนะครับที่คณะของเราเคยได้ทำงานทางด้านการออกแบบและงานศิลปะต่างๆเนี่ยเพื่อส่งเป็นข้อเสนอไปยัง TCDC ที่ส่วนกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อ TCDC เนี่ยได้รับข้อเสนอดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ได้พิจารณานะครับให้คณะศิลปกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็น mini TCDC แห่งแรกนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพียงแห่งเดียว และของภาคใต้ตอนล่างอีกด้วยนะครับสำหรับ mini TCDC นั้นก็ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานย่อยที่จะนำเอาองค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านการออกแบบก็ดีนะครับ ทางด้านศิลปะก็ดี ซึ่งก็จะมีหลากหลายแนวความคิดนะครับ ทั้งเรื่องของสถาปัตยกรรม การออกแบบแฟชั่น ทฤษฎีสีประวัติศาสตร์ศิลป์ ศิลปะการแสดงแล้วก็ดนตรีเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นการนำเชื่อมต่อความรู้นะครับในส่วนของข้อมูลเอกสารนะครับ ซึ่งก็จะมีหนังสือดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับวงการศิลปะและการออกแบบจากทั่วโลกเนี่ยหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมาให้บริการกันถึงที่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆ ซึ่งถือได้ว่าเป็นฐานข้อมูลที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับคนที่ศึกษาในแวดวงศิลปะและการออกแบบ มาให้บริการกันโดยที่ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับความพร้อมของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ก็ได้ชื่อว่าเราเองนั้นเป็นคณะทางด้านศิลปะและการออกแบบที่เป็นหน่วยงานระดับคณะของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานั้นก็ได้จัดการศึกษาในหลากหลายสาขาวิชา รวมถึงในอนาคตก็จะมีสาขาวิชาต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะและการออกแบบด้วยผลดังกล่าวเหล่านี้นะครับ ทาง TCDC ก็เลยเห็นความสำคัญนะครับ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเราในการที่จะมาตั้งศูนย์ที่นี่ นอกจากกิจกรรมในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ ทั้งเอกสาร หนังสือวารสารระบบฐานข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการจัดส่งนะครับวารสารที่เรียกว่าวารสารคิดนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวารสารที่รวบรวมเอาแนวความคิดของการนะครับนำเสนอข้อมูลทางด้านศิลปะและการออกแบบต่างๆเนี่ยนะครับมาให้บริการที่ทุกท่านสามารถจะมาหยิบได้ฟรีนะครับ ซึ่งภายในวารสารดังกล่าวก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับหลายๆมิติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานศิลปะออกแบบการแสดงดนตรีสถาปัตยกรรมต่างๆ หรือแง่มุมอื่นที่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับการให้บริการของ Mini TCDC ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้นะครับ ตอนที่ทางคณะเรานำเสนอโครงการนั้น เราไม่ได้มองภาพเฉพาะการจัดการศึกษาเฉพาะคณะศิลปกรรมศาสตร์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เราได้มองภาพรวมถึงการจัดการศึกษาทางด้านศิลปะและการออกแบบของมอ.ของเราทั้ง 5 วิทยาเขตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิทยาเขตปัตตานีนั้น เราก็ได้มองเชื่อมโยงไปยังคณะวิทยาการสื่อสารนะครับ ซึ่งก็จะมีสาขานวัตกรรมอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งถือได้ว่ามีภาควิชาการศึกษาที่มีแผนกศิลปศึกษาอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ Mini TCDC อย่างนี้นั้นก็จะได้เชื่อมโยงไปถึงวิทยาเขตหาดใหญ่ในวิทยาลัยนานาชาติที่มีสาขามัลติมีเดีย รวมถึงมอ.ตรังที่วิทยาเขตตรังนะครับที่จะมีเรื่องของสถาปัตยกรรมอีกด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็จะเป็นการนะครับสร้างจุดเน้นนะครับในความเป็นเสาหลักทางด้านศิลปะและการออกแบบให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังสาขาวิชาต่างๆในทุกคณะทุกวิทยาเขตต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับการเปิดโอกาสทางการศึกษานั้น เราก็จะไม่ได้ลงลึกเฉพาะในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราเพียงอย่างเดียว แต่เรายังนะครับเป็นศูนย์กลางให้กับเพื่อนๆสถาบันอุดมศึกษาต่างๆในภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา หรือระดับอาชีวศึกษาทั้งที่ปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงให้สามารถเข้ามาใช้บริการเราได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานั้นแม้ว่าศูนย์แห่งนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการก็ตามนะครับ แต่ก็ได้มีการเข้ามาใช้นะครับทั้งวารสารนะครับตลอดจนหนังสือตลอดจนการฝึกอบรมต่างๆที่นี่เนี่ยจากนักศึกษาหลากหลายคณะนะครับแล้วก็หลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงระดับมัธยมศึกษาเนี่ยก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ศูนย์แห่งนี้จะก่อเกิดประโยชน์ให้กับทุกคนทุกๆฝ่าย ไม่ใช่เพียงเฉพาะของคณะศิลปกรรมศาสตร์เพียงอย่างเดียวนะครับ สำหรับนะครับการเปิดให้บริการ Mini TCDC นะครับ ศูนย์แรกในภาคใต้ตอนล่างและแห่งแรกของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้น ก็จะมีนะครับพิธีเปิดนะครับในช่วงของมอวิชาการนะครับ ก็คือในเช้าวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะครับ เวลาประมาณ 9 นาฬิกาซึ่งทั้งนี้ทางคณะศิลปกรรมศาสตร์เองนั้นก็ได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ในครั้งนี้นะครับ ในช่วงต้นนั้นแม้ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆนะครับ ความพร้อมในส่วนของอาคารสถานที่นั้นอาจจะยังไม่เต็มร้อยมากนักนะครับ แต่เราเชื่อว่าเนื่องด้วยโอกาสทางการศึกษาที่ต้องให้ไวและก็ทันต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทางศูนย์แห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเริ่มแรกตั้งแต่วันที่ 19 ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนานะครับในส่วนของการจัดแสดงต่างๆ โครงการการฝึกอบรมครับการให้ความรู้ตลอดจนระบบนะครับในเรื่องของการให้บริการในการที่จะยืมหนังสือ หรือว่าการค้นฐานข้อมูลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเป็นระยะเป็นระยะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าศูนย์แห่งนี้นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องของอุตสาหกรรมการออกแบบหรืองานศิลปะต่างๆนะครับเพราะเราเชื่อว่าในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นั้นจะไม่มีขีดจำกัด แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ได้กับวิถีชีวิตในทุกๆแง่มุมนะครับ รวมถึงในเรื่องของมิติทางสังคมวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจ และสำหรับทั้งหมดนี้นะครับที่เราสามารถมีมินิ TCDC เกิดขึ้นได้ ที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีที่คณะศิลปกรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่ทำให้สังคมภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหน่วยงานราชการใหญ่ๆนั้นที่จะลงมาตั้งศูนย์เช่นนี้ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ แต่ที่เกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับบุคลากรทุกๆคนนะครับของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดจนนะครับบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งที่ปัตตานีและหาดใหญ่ที่ได้ช่วยกันให้เกิดนะครับในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ที่นี่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์ ลิ่มสกุลที่ท่านให้เกียรตินะครับไปลงนาม MOU ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ TCDC ที่กรุงเทพด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับทิศทางในอนาคตของ Mini TCDC ของเรานะครับเราก็คาดหวังว่าศูนย์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นเสาหลักทางด้านศิลปะและการออกแบบให้กับทุกๆคน ที่มีความสนใจในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะทุกๆ มิติทุกๆแขนงนะครับ นอกจากนี้นะครับในอนาคตนั้นถ้าเรานะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเข้ามาใช้บริการก็ดีไม่ว่าจะเป็นระบบฐานข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือตำราหรือฐานข้อมูลออนไลน์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับและเราสามารถแสดงให้เห็นได้ว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญมีความจำเป็น แล้วก็มีผู้มาใช้บริการนะครับมากเป็นลำดับต้นๆเนี่ยโอกาสที่ได้รับการพัฒนาต่างๆ แล้วก็มีการเข้ามาดูแลในเรื่องของการเสริมเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็แหล่งการเรียนรู้เนี่ยก็คิดว่าคงจะมีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับว่า Mini TCDC ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีแห่งนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับให้เข้ามาใช้บริการได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับเวลาการเปิดให้บริการนะครับก็อยู่ที่เวลาช่วง 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับนอกจากนี้หากต้องการเข้ามาใช้ศูนย์เป็นหมู่คณะก็สามารถติดต่อล่วงหน้าได้ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเข้ามาใช้บริการเนี่ยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับอย่างเต็มที่ในการค้นคว้าหาความรู้ณสถานที่แห่งนี้นะครับ